สวัสดีค่ะ ไอคอนเองค่ะ เด็กหญิงภัทรวีนามูลชั้นป สี่ทับสาม ค่ะ วันนี้เราจะทำการทดลองเรื่องเครื่องกรองน้ำโดยใช้วัสดุธรรมชาติ โดยใช้หลักการแยกสสารที่ไม่ละลายน้ำออกจากน้ำนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ขวดน้ำอัดลมใบใหญ่ที่ตัดก้นค่ะ สำลีค่ะ ถ่านค่ะ ทรายละเอียดค่ะ ทรายหยาบค่ะ กรวดละเอียดและก็กรวดหยาบค่ะ นี่นะคะน้ำโคลนที่เราจะเอามาทำการทดลองในวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะใส่สำลีลงไปค่ะ ยัดเลยนะคะ ต่อไปโรยถ่านค่ะ เพื่อดับกลิ่นนะคะ ต่อไปทรายละเอียดค่ะ โรยลงไปเลย ต่อไปทรายหยาบค่ะ ให้มันอยู่ตรงกลางและให้มันเท่ากันนะคะ ต่อไปกรวดกรวดละเอียดค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปกรวดหยาบค่ะ หนักมาก ถ้าเพื่อนๆมีสำลีเหลือนะคะ ก็สามารถแปะด้านบนค่ะ แปะด้านบนได้เลย แบบนี้ แน่นๆเลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปมาใส่น้ำโคลนกันเลยนะคะ เหม็นมากเลยค่ะ เทเลย จับไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันล้ม มาแล้ว ใสมากเลยค่ะ นี่นะคะมันดูใสกว่าอันแรกมากเลยค่ะ แต่มันก็ยังไม่ใสเท่าที่ควรนะคะ มันดูขุ่นๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นรอบที่สองนะคะ มากรองค่ะ นี่นะคะคือน้ำที่กรองรอบที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรองอีกรอบนะคะ ว้าว มันดูไม่ค่อยต่างอะไรกับอันแรกมากเท่าไหร่เลยนะคะ ดูสิ เรามาลองเปรียบเทียบกันนะคะ นี่นะคะ น้ำโคลนค่ะแบบเหม็นมากเลยนะคะ มาดูค่ะ อันนี้กรองรอบที่หนึ่งนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ นี่ และอันนี้กรองรอบที่สองนะคะ เราไม่สามารถดมได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันหนักค่ะ นี่นะคะคือน้ำที่ผสมสีผสมอาหารนะคะ เราจะมาลองเทกันดูสิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นสีเหมือนเดิมหรือมันจะเป็นน้ำใสค่ะ ก่อนหน้านั้น ทุกคนต้องทายมาก่อนหรือคอมเมนต์มาก่อนนะคะ จะเทแล้วนะ นี่นะคะมาดูกันเลย เฮ้ย ฮะ มันไม่น่าเชื่อเลยทุกคน มันสามารถใส่ได้จริงๆด้วย โอ้ my god แต่น้ำที่กรองอันนี้นะคะ ไม่สามารถเอาไปดื่มได้นะคะ สามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ล้างจานแล้วก็อาบน้ำได้นะคะ ถ้าจะดื่มให้เอาไปต้มก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทดลองวิทยาศาสตร์การกรองน้ำโดยใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ นี่ สรุปผลการทดลองนะคะ ปรากฏว่ามันสามารถกรองได้จริงๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ